สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมนะครับก็จะทำ vlog Shopping เบาๆนะครับ ว่า วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปร้าน Issey Miyake ตรงสยาม Discovery นะครับพอดีว่าวันนี้รถค่อนข้างติดนะเป็นวันอาสาฬหะ ทุกคนก็คงจะออกมาช้อปปิ้งกันเหมือนกันนะครับ ก็ ความจริงแล้วนะครับ ชาวพุทธอย่างเราเนี่ยก็ควรที่จะไปเข้าวัดทำบุญใช่ไหมครับ ก็ก็คงมีแผนอย่างนั้นแหละ แต่ว่าวันนี้ขอมาช้อปปิ้งก่อน ก่อนที่จะไปทำบุญละกัน ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็คงจะไปทำงานก่อน แล้วก็ ค่อยเข้าวัดไป กราบพระนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาคงไม่ได้ให้เวียนเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ ไหนแล้วอะอยู่ที่ชิดลมแล้วเกือบเกือบสยามอะไรเงี้ย ก็คงอีกไม่นานก็จะถึงนะพอดีว่ารถค่อนข้างติด อ่าปกติเนี่ยผมถ้ามา อะไรช้อปปิ้งแถวแถวสยามจะไม่ค่อยขับรถมา เพราะว่าความจริงบ้านก็คือรถไฟฟ้าค่อนข้างง่าย แต่ว่าวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็ ไปหลาย ๆ ที่เลยใช้รถดีกว่านะครับ สะดวกกว่า ก็ตามจริงแล้วครับ วันนี้ที่ดูไว้นะครับ ก็จะเป็นตัว blazer ของ Issey หรือ Homme Issey นั่นเองครับ มันจะเป็นคล้าย ๆ แบบ ชุดสูทหรืออะไรเงี้ย เป็นอ่าชุดแบบแขนยาวแบบคล้ายๆสูทแหละพูดง่ายๆ แต่ว่าในเรื่องของดีไซน์หรือว่า total look ออกมาแล้วเนี่ย ผมว่ามันดูที่จะลำลองมากกว่า คือไม่ได้ดูหรูจนเกินไป หรือว่าดูลำลองจนเกินไปอะไรเงี้ย ก็คิดว่า มันสามารถที่จะใส่เข้ากับหลาย ๆ งานได้นะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่าทำงานเนี่ย ผมว่ามันสามารถเข้าได้หมด ก็ดูแบบ ดูดีประมาณนึง คือก่อนหน้านี้ผมเล็งตัว blazer มาแล้วสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่า ตอนนั้นเองเนี่ยยังดู คือเคยลองใส่แหละ แต่ว่าเป็นตัวแรกที่ผมซื้อของ Issey มานะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย คิดว่าตัวเองจะ self หรือว่าจะกล้าใส่ไหมเนี่ย ก็เลยยังไม่ตัดสินใจซื้อตัวนั้นมา แต่ว่าจริงๆก็อยากได้พ่อแม่ก็เชียร์ว่าเออมันสวยดีนะน่าใส่ อีกอย่าง product มันค่อนข้างที่จะหายากคือมันเข้ามาไม่กี่ตัวแล้วมันก็หมดค่อนข้างไวอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่า หรือว่าจะเอาดีไหม ตอนคิดว่าเออมันราคาเกือบสองหมื่นเลย เอาไว้ก่อนละกันนะครับ ว่าเดี๋ยวถ้าเรา self มากเท่าอ่า self กับตัวไอ้ Homme Plisse มากเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูดีกว่าครับ ทุกวันตอนนี้ก็มีประมาณสามตัวแล้วนะครับ ก็คิดว่าตัวเองค่อนข้างที่จะ self กับ อ่า product ลวดลายการออกแบบแบบนี้แล้วนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะไปดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้นัดกับ เอส เอ น้องที่ชื่อน้องอังเอาไว้นะครับ ก็คือ ขอเขาดูแล้วกันว่าพอดีว่าจริงแล้ว วันนี้วันที่สิบสามกรกฎาคมใช่ไหมครับ ก็คือว่า ปกติอะถ้ามัน สองสาม วันอะของมันอาจจะหมด แล้วก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดของสมมติเข้ามาใหม่ ของมันจะหมดไว แต่ว่าวันนี้พอดีว่าดูแล้วน้องเขาบอกว่าสีดำอะยังมีอยู่ แล้วก็ยังเหลืออยู่ตัวเดียวที่เป็นไซส์สามก็เลยคิดว่าเออ ถ้าเราได้ตัวนี้แล้วมันเหมาะกับเราอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า จะเอาละกัน แต่เราดูว่าใส่แล้วมันจะใหญ่หรือว่าเล็กหรือว่าสวยไม่สวยยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้ละกันว่าวันนี้จะได้เสียเงินอีกไหมนะครับ เพราะว่าข่าวว่าจะแบบ ประหยัดเงินแล้ว แล้วก็แม่ก็บ่นว่าเสื้อเยอะมากนะครับ ไม่รู้จะซื้อมาทำไมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เสียตังค์ไหมนะครับ ก็ รอชมเมื่อเราถึงห้างกันแล้วละกันนะครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยว่าจะได้ไหม มาถึงร้านแล้วนะครับ มีค่อนข้างหลายตัวเลย สีนี้สีนี้ผมว่ามันดูแบบเทาไปหน่อยหน่อย
ไม่ขยับมาที่ต้องอะไรบ้างไม่ต้อง แต่แต่เอาไม่ได้ไม่ต้อง
แต่อันนี้มันไม่ค่อยสวยนะ เป็นปก
ที่สองได้ทุกที
ไม่มีปก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แล้วเมื่อกี้ก็เลยขอ
ใส่ออกมาแล้วเป็นไงบ้าง จริงมันสวยมากเลยนะ ถือว่าสีน้ำเงินสวย แต่ส่วนตัวว่าสีดำสวยกว่าเนาะ มันใส่แล้วแบบมันดู <coughs> เข้าได้กับทุกลุคมากกว่า
ได้พี่เดี๋ยวนั่งปุ๊บไปเลยนะพี่ เอาเหรอ โอเค ได้พี่งั้นรวมมาเลยรวมมาเลยครับ พี่แมนผมไปเอ็มควอเทียอ๋อไปกลับเออใช่พี่
พอดีว่าสีดำมันเป็น seasonal อะ
ได้พี่
แต่ว่าสีนี้เป็นสี basic
ได้พี่สีดำได้สามเล่ม
ก็เลยจะลองให้เขาเอาสีดำ basic โทน black นี้ก็สวยดีนะครับ จริงๆเป็นคนที่ชอบ tote black มาก เดี๋ยวรอมันเซลล์แล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน crossbody นี้ก็สวยไปอีกแบบนะ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท คราวนี้เรามาดู detail รายละเอียดในส่วนของ blazer กันบ้างนะครับ ก็คือหลังจากที่ซื้อมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ ลองมาดูกันนะครับ คือที่ตัวที่ได้มามันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นรุ่น basic ละกัน คือตอนที่ไปดูมันจะมีทั้ง seasonal กับ basic ใช่ไหมครับ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าความที่เป็น basic เนี่ยมันจะหายากกว่า แล้วก็มันจะหมดไวกว่า แล้ววันนั้นก็คือว่ามันมีทั้ง seasonal แล้วก็ basic ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกเป็น basic มาละกัน ซึ่งจริงๆแล้ว basic กับ seasonal เนี่ย ตามจริงแล้ว appearance ทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย คือผม compare แล้วที่ร้านนะครับ คือมันไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลย ยกเว้นว่าเป็นตัว tag code ที่อยู่บนป้าย คือว่ามันจะต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าถ้าเป็น basic เนี่ย ตัว tag code นะครับ คือเท่าที่เข้าใจนะ อันนี้มันเป็นไซส์สามใช่ครับ คือถ้าเป็น basic เนี่ยมันจะเป็น เจ ดี สองศูนย์หนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็น seasonal มันจะเป็น เจ ดี แล้วก็เป็นโค้ดอื่นๆที่ไม่ใช่นะครับ ก็สามารถเอาไป reference กันได้ว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น basic ก็จะเป็น เจ ดี สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เขาบอกว่าถ้าไปซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ย อาจจะต่างกันแค่หลัก สองพัน บาทอะไรเงี้ย ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องอดใจที่จะไปซื้อที่ญี่ปุ่นก็ได้นะครับ ก็คือซื้อที่ Club Twenty One เนี่ยก็ได้ทั้งแต้มเหมือนกัน แล้วก็ได้ของรวดเร็วกว่านะครับ แล้วเขาก็จะมาพร้อมกระดุม spare นี้ สอง เม็ดนะครับ ก็ตามจริงแล้วเดี๋ยวผมจะลองเทียบ texture ระหว่างรุ่นที่เป็นเสื้อเสื้อเชิ้ตปกติกับเสื้อที่เป็น blazer ครับ นี่เป็น blazer แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าภายในตามจริงแล้วถ้าลองด้วยความที่มีตัวที่เป็นเชิ้ต basic มาก่อนนะนะ คือไอ้ตัวที่เป็นจีบลอนอ่ะ มันจะค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็มีความนูนมากกว่าสำหรับที่เป็น blazer อันนี้ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ซักหรือเปล่า แต่ว่าโดยส่วนตัวเราคิดว่ามันมีความสัมผัสที่แตกต่างกัน รวมไปถึงตัว blazer เนี่ยข้างในมันจะมีคล้ายๆซับในบริเวณด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นมาชิ้นหนึ่ง อาจจะให้ความรู้สึกความหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ คือเทียบกับตัวที่เป็น seasonal อันนี้นะครับ อันนี้ที่เป็นที่ผมมีที่เป็นเชิ้ตแบบนี้นะครับ ก็ทำจริงถ้าเราลองดูนะ ระหว่างเนี่ย ถ้าลองดูระหว่างตัวลอนที่เป็นตัวทั้ง blazer อันนี้คือ blazer อันนี้เป็น seasonal จะเห็นได้ว่าตัว blazer มองเผินๆก็จะเห็นว่าตัวลอนมันมีความคมชัดความหนาที่ค่อนข้างมากกว่า ในขณะเดียวกันที่เป็นตัว seasonal เนี่ย มันอาจจะไม่ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นเพราะเคยเคยใช้แล้วก็เคยซักแล้ว มันจะมีความนิ่มมากกว่าอะไรเงี้ย จริงถ้าดูด้วยตาเปล่าก็จะค่อนข้างเห็น เห็นความแตกต่างค่อนข้างเหมือนกัน รวมไปถึงด้านในนะครับ มันก็จะเป็นตัวผ้าชิ้นเดียวไม่ได้มีซับในเหมือนตัว blazer แบบนี้นะครับ จริงราคาก็ค่อนข้างสูงนะ ตัวอันนี้เป็น seasonal ราคาก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ เป็น oversize shirt นี้นะครับ ก็โดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ครับผม